โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม rebirthx ตอนนี้อยู่กันในเกมของ minecraft ชีวิตรอดในตอนที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำ biome อันต่อไปต่อ แล้วก็เหมือนจะมีคนคอมเมนต์ว่าขอเป็น biome หิมะนะ ก็เดี๋ยวทำเป็น biome หิมะแล้วกัน ซึ่ง biome หิมะผมควรจะทำยังไงดี เพราะว่าน้ำแข็งสามารถละลายได้ แล้วผมจะทำยังไงดีให้แบบมันไม่สามารถละลายอะเดี๋ยวผมลองไปโลก test ก่อนแล้วกันโอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในโลก test ของผมแล้วนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเละพอสมควร ก็ช่างมันเถอะ อย่าไปมอง ที่เราจะลองเลยก็คือบล็อกหิมะ ก็เป็น snow นะ ก็ search ไปว่า snow อ่า snow ก็จะมีแผ่นหิมะ มีบล็อกหิมะ ประมาณนี้แหละ ก็ snow เฉยๆผมก็จะใช้คำสั่งเป็นให้แบบเป็นแผ่นหิมะตรงนี้ ถึงประมาณตรงนี้ search เป็น snow แล้วถ้าเราวาง torch เนี่ย ยังไงมันก็หายแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้น่าชัวร์แต่แล้วถ้าเราทำอย่างเงี้ย เปิ๊บเปิ๊บ อ่ะ อย่างเงี้ย หายปะขอลองรอสักพักหนึ่งก่อน เผื่อมันจะหายให้นะ โอเค ในระหว่างรอเดี๋ยวเราก็ทดสอบอันต่อไปเลยก็คือสีขาวกับ light gray เหรอ ดูดิเป็นไง ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้อยู่ปะลองทำมาสักสี่บล็อกดูโอเค ได้อยู่นะ ถือว่าไม่แย่ แล้วตรงนี้ก็ละลายเหมือนกัน ผมจะปักไฟยังไงอะไม่ให้มันละลาย นั่นแหละประเด็น เอ่อ แล้วถ้าเราวางเป็นอย่างเงี้ยแทนนะเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บแปะนี่ อย่างเงี้ยละลายปะรอไปสักพักหนึ่งรอดูว่ามันจะละลายหรือเปล่า แล้วก็ขอลองอีกอย่างหนึ่งเลยแล้วกันก็คือ ถ้ามันเป็นฝนตกอยู่ มันจะละลายหรือเปล่า มาลองสองอย่างในรวดเดียว ผมไม่อยากให้ monster มันเกิดไงประเด็นเลยอะเพราะถ้าทำอย่างนี้ได้ มันก็ถือว่าเนียนอยู่นะแบบนี้ ส่วนสีขาวกับสี เอ่อไม่ใช่ดิเราต้องการสีขาวกับสีเทาใช่ปะล่ะ ก็ขอดูหน่อยแล้วกันว่ามันต้องใช้สีอะไรผสม ผมก็ลองเอาสีขาวกับสีดำมา ไม่รู้ว่าใช้นี้ผสมหรือเปล่านะ อ่าใช่ใช่ใช่ใช้สีขาวกับสีดำซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปหาสีดำเพิ่ม สีขาวเรามีเยอะอยู่ละ แล้วดูเหมือนจะไม่ละลายนะแบบนี้ โอเค ถือว่า work เดี๋ยวเราไปเข้าเกมปกติของเราดีกว่า โอเค ขอนอนก่อนแล้วกัน นอนไม่ได้เลยฝนมันผมมันตกตอนเช้าไง เดี๋ยวเราไปเก็บเอาเลยแล้วก็ได้ เดี๋ยวเราไปเอา snow เลย ก็เคยเจอหรือเปล่าประเด็น อ๋อ เคยเจออยู่ตรงหน้าบ้านผมอะแต่เดี๋ยวเราจะไปเอาตรงนี้ดีกว่า น่าจะดีกว่าตรงนี้ ระหว่างบินไปกับบินกลับไม่รู้อันไหนจะเร็วกัน ผมบินไปเลยแล้วกันนะขี้เกียจเข้าประตู portal นี่แหละประเด็นอะบินตรงยาวเลยดีกว่า โอเคเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปเป็นบล็อกน้ำแข็งด้วยแล้วกัน กับบล็อกหิมะปึ๊บ ผมว่าขุดเป็นไอ้นี่เลยดีกว่า silk touch น่าจะ work กว่านะ แบบนี้ อ่า น่าจะดีกว่า ไปเฮ้ย อันนี้ killer rabbit ปะเนี่ย เหมือนอยู่นะ <laughs> มาขออนุญาตต้องใช้เยอะขนาดไหนนะประเด็นเลยอะแต่มันก็มีเยอะอยู่นะตรงเนี้ยมีถึงชั้นหินเลย พอจะถึงชั้นหินก็ลึกอยู่พอสมควรส่วน structure เราอาจจะสร้างเป็น igloo ไม่ก็ไม่รู้แล้วดิก็มีแค่ igloo อย่างเดียวอะ โอเคได้มาค่อนข้างที่จะเยอะแต่น่าจะยังไม่พอแหละขอขุดแบบโคตรเยอะเลยแล้วกัน อิวกาเวล วางคืนไปเลย ตอนนี้เราได้มาค่อนข้างที่เยอะมากเลยอาจจะพอนะ ดูจากทรงแล้ว ต่อไปเลยคือเดี๋ยวเราจะเอาน้ำแข็งไปด้วย ซึ่งหีบว่าง shulker box ของเรามีสามอันนะตอนนี้ ลืมเคลียร์หีบด้วยไม่เป็นไรสามอันนี้ก็น่าจะพออยู่แหละ นี่ต่อไปคือ packed ice ใช่ไหมตรงนี้โอเคถูกต้อง เราก็จะเอาพวก packed ice ไปด้วยเราก็จะเอาไว้สร้างแบบเป็นแบบเสาแหลมๆอ่ะซึ่งผมสร้างไม่เป็นนะก็ต้องลองต้องลอง แล้วทุกจำนวนมีค่าไงไล่เก็บให้หมดเลยอ่ะงกงกพอดีเป็นคนโคตรจะงกแต่ถ้าเก็บอันนี้เสร็จผมว่าน่าจะพอแล้วแหละมั้งได้เยอะพอสมควรละ โอเค เอ้า เอ้า แล้วก็คืนแล้วด้วยไงได้เวลานอนข้ามวันแล้วก็มาดูกันว่าได้มากี่แผงโอ้โหเยอะอยู่นะสิบแผงอ่ะ ไปเหลือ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  เฮ้ยแกะไม่ได้ ปึ๊บ เดี๋ยวเราทำเป็นในนี่ก่อน กรรไกรเล็กน้อยนะ เราต้องใช้เป็นขนแกะ แบบเนี้ย เชิบ แล้วก็อันเนี้ยแล้วก็สีขาวจากดอกไม้เอ้ยไม่ใช่ดิสีเทา จะได้ไม่ต้องไปหาไอ้นี่เองอะไรวะเอ่อ ink sac อ่ะเออนั่นแหละ จะได้ไม่ต้องไปหา ink sac มาผสมกับสีขาวเพื่อทำเป็นสีเทาเราสามารถเอาดอกไม้สีขาวอันเนี้ย ทาเป็นสีเทาได้ นั่นอะไรอ่ะ emerald เอาไปว่าอันนี้แบบไปเป็น biome mountain นะดิ มี emerald spawn ด้วยข้างล่างนี้อาจจะมีเมือง Warden Ancient City อะไรอย่างงี้นะ โอเคตอนนี้เราได้มาค่อนข้างที่เยอะเลยนะแต่ไม่รู้จะพอหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่า โอเค เราจะทำอะไรนะเราจะทำเป็นพรมสีขาว เรามีแล้ว ปึ๊บ ห้าสิบเจ็ดอันน่าจะพอต่อไปเลยคือสีเทา ก็คือดอกไม้ที่เราได้มาเฮ้ยแต่มันไม่ได้เทาแบบอันนี้มันแบบ light gray อ่ะมันยังเป็นแบบไม่เทาไม่มันเทาไม่สุดมันได้หรือเปล่ามันสีเทาไม่สุดอะยังไงดีอะ พี่เกียจไปฟาร์มไอ้นี่ด้วยอะ พี่เกียจไปฟาร์มปลาหมึกอะเอาเป็นสีเทานี้ก็ได้ส่วนทรายกับกระจกเดี๋ยวเราจะหยิบออกมานะกระจกแบบสีขาวที่ยังไม่ได้เปลี่ยนสีดินเอาออกมาไม่ได้ใช้ ดินเยอะเลย แล้วก็เหลืออีกกล่องหนึ่งกล่องกระจกสีนะ อันนี้ก็ ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ เอาไปเก็บแล้วกัน โอเค แล้วก็กระจกประมาณนี้ที่หาเพิ่มมาได้ ถือว่า น้อยอยู่นะ เดี๋ยวเราเอาทรายตรงเนี้ยไปเผา เอาไปสักประมาณนี้ อ่ะครึ่งหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็อย่างนี้ วิ่งเลย วิ่งเลย ในระหว่างนั้นเดี๋ยวเราจะทำเป็นกระจกสีขาวผมไม่เหลือแล้วจริงๆเหรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด เครื่องนี้ทิ้งไว้ แล้วก็กลับไปดูที่ Ocean Monument พร้อมกับ Shulker ด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวซวย เอาไปแล้วไม่มีที่เก็บ จริงๆเรื่องกระจกเราไม่มีปัญหาเลยสักนิดนะ เพราะว่าเรามีฟาร์มปั๊มทรายอยู่ ซึ่งฟาร์มที่นู่นทรายเยอะมาก แต่ผมยังไม่ไปเอาแล้วกัน เพราะว่าผมจะมาเคลียร์ของที่ Ocean Monument อันนี้ด้วย มันจะมีทรายที่หลงเหลืออยู่ในหีบตรงนี้นะ ซึ่งผมว่าจะเคลียร์ตั้งนานแล้ว ไม่ได้เคลียร์สักที นี่แหละ รอบนี้แหละจะมาเคลียร์สักหน่อย วางกล่อง ป๊บ ป๊บ มันไม่ใช่แค่ทรายหรอกตรงเนี้ย คือมันมีอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มหมดเลย แต่ทรายคือโคตรจะเยอะ ไอ้ทรายพวกนี้คือขนเอามากบ กบน้ำล้วนๆ โอเค ยังมีกระจกใสอยู่ เจ๋วมาก มีสีขาวด้วย หยิบสีขาวมา แล้วก็ หยิบทรายมา เดี๋ยวเราเอาทรายไปสักสองกล่องใหญ่แล้วกัน เนี่ยสองกล่อง shulker box เนี่ย โอเค ประมาณนี้พอนะทราย เป็นกระจก เราเอามารวมกับหีบนี้ อันนี้คือสีขาว โอเค ประมาณนี้ ป่ะ ตอนนี้เราได้ทรายมา เผาเพิ่มแล้ว เอามาทำเป็นกระจก โอเค ขออนุญาตเติมทราย กล่องทรายอยู่ไหนวะ sand sand โอเค อันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ไป อัดเข้าไปให้เต็ม ส่วนอันนี้ โอเค เผาได้เยอะแล้ว เราจะเอาไปอย่างละกี่แผงก่อนดีตอนนี้ เพราะเวลาเราสร้างเราเหลือเยอะตลอดเลย เราจะเอาไปแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแผงแล้วกัน อย่างละห้าแผง เดี๋ยวเราเอาของเอามาดูก่อน โอเค อย่างละห้าแผงตอนนี้คือพอนะ นี่ อย่างละห้าแผง โอเค เอาพวกนี้ไปเก็บให้หมด อันนี้คือกล่อง <laughs> กล่องรวมกระจกสี อย่างเยอะ โอเค เราเอาไปอย่างละห้าแผงนะ ก็จะมีเป็นสีขาว สี ขาว ขาว เอ่อ เทาสว่าง มีขาวกับเทาสว่างนะ ที่เราจะเอาทำเป็นกระจก อย่างละห้าแผง ไม่ได้ดิ เอ้ย หรือได้ ก็วันหนึ่งนะ เก็บไปห้าก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ท้าอย่างเงี้ยเลยดีกว่า เปียง โอเค อันนี้เก็บไป นี่เก็บไป ปึ๊บ โอเค แล้วก็ เอ้ย เกือบผิดสี อันนี้ เปียง เรียบร้อย อย่างละ ห้าแผง แต่เราก็จะเอาอันนี้พกเผื่อไว้ด้วยนะ เผื่อถ้ามันไม่พอ กระจกขาวด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ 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 โอเค ของก็น่าจะ ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้ว ไป แต่คิดว่าอาจจะพอ เพราะว่าโซนหิมะมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้น โอเคมา โซนตรงนี้แหละที่เราจะเอามาทำเป็น ไบโอมของเรา เพราะมันคือโซนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาดีดนิ้วเอาในฉบับโคตรเท่เลยนะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เป็นไง โคตรไว ไวจริง นี่ตรงนี้เป็นกระจกสีขาวเนี่ยดูดิ โคตรเนียน มองแทบไม่เห็น ตรงนี้ก็มีการปักฟงปักไฟไว้เรียบร้อยนะ ตรงนี้เป็นเลวีนนิดนึง เลวีนที่ เอ่อ เลวีนมือ <laughs> เลวีนที่ทำจากมือ แล้วก็เป็นแบบกระจกสองสีผสมกัน แล้วก็มีแพ็กไอซ์ โอเค อย่างต่อมานะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นในพวกแบบเสาน้ำแข็ง ซึ่งเรามีแพ็กไอซ์เหลืออยู่พอสมควร มา เราก็จะมาเริ่มสร้างตรงบริเวณตรงนี้ ผมก็จะต่อมาเป็น เป็นแบบ แนวทาง แนวทางก่อน โอเค เป็นแพ็กไอซ์แนวแบบเป็นสะพานโค้งอันนี้ เป็นไง โคตร โกโก้โอริโอเลย ทำให้เพิ่มความหนานิดนึง ถ้าไม่หนาเดี๋ยวดูแบบไม่ค่อยมีแรงเป็นต้นเสาเท่าไหร่ อ่า เป็นไง ทำเล่นไปได้อยู่ตรงนี้ นี่ขุดนิดนึง อ่า แบบนี้ ต่อมาคือแบบภูเขาแหลมๆนิดนึง ก็จะอยู่ตรงบริเวณ เอ่อ ตรงนี้มั้ง ไม่รู้ วางๆไป ไม่ไม่ไม่ ตรงนี้เป็นแบบ นี่ โอเค ขุดตรงนี้ออก ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ทำให้แบบแหลมๆนิดนึง แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้ โอเค น่าจะได้อยู่ นี้ แหลมจัด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบต้นเสาน้ำแข็งนะ ซึ่งผมไม่รู้มันสร้างยังไง ก็จะสร้างมั่ว ตามหลักที่ผมเคยเห็น ไม่ไม่ไม่ มันจะสูงกว่าตรงยอดของผมไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้ ไม่เคยสร้าง ครั้งแรกเลยอันนี้ ถือว่าออกมาค่อนข้างที่จะดูดีอยู่ ดูดีอยู่ not bad not bad ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เสาแหลมอีกอันนึงละกัน โค้งให้ดูมีน้ำหนัก แต่ความจริงไม่หนัก โอเค อ่า อะไรแบบนี้ ขุดตรงนี้ด้วย ตรงยอดตรงนี้ โอเค เราก็จะมีบ้านน้ำแข็งนะ แต่ผมคงไม่ทำเป็นบ้านน้ำแข็ง ผมอาจจะทำเป็นแบบ คล้ายๆปราสาทที่รกร้างจนพังไปแล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีความแบบเป็นแบบพื้นดินนิดเล็กน้อยนะ ก็จะโชว์ให้มันเป็นแบบทรายนี่แหละ นี่ ก็จะให้มันแบบให้มันยุบลงไปอ่ะอันเนี้ย แล้วก็โป๊ะโป๊ะสักนิดนึงอย่างนี้ มาเป็นแพ็กไอซ์ โอเคได้อยู่ อย่างต่อไปนอนเลยนะ อันนี้สำคัญมาก อย่างต่อไปจริงๆของเราเลยนะ ก็คือต้นไม้ เดี๋ยวเราต้องเอาต้นไม้ไปปลูก เพราะผมขี้เกียจทำเป็นต้นไม้คัสตอมแล้ว มันเหนื่อย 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 <laughs> ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเป็นต้นไม้คือต้นอ่อน นี่เอาต้นอ่อนไปแล้วก็ bone meal อัดไปแค่นี้แหละไม่มีอะไรเยอะแยะแล้วมันก็ต้องมีความเป็นแบบเมืองหน้าหนาวก็ทำมาสักห้าอันอ่าแคมป์ไฟอีกหนึ่งอันแล้วกันนะเป็นหกอันเมืองหน้าหนาวเมืองหน้าหนาวต้องมีต้องมี แล้วก็แบบหีบเล็กน้อยโอเคตอนนี้ไปลองดูว่าเมืองอุบาทของเรานะก็จะออกมาเป็นยังไงนะ <laughs> เพราะผมว่ามันไม่ค่อยน่าจะสวยเท่าไหร่หรอก Let's go มาถึงแล้วผมจะวางแคมป์ไฟไว้ประมาณนี้ตรง นี้ and ตรงนี้แล้วก็ this one โอเค แล้วก็ป่านี้ด้วยผมแวะเอามาวางไว้ในป่านี้อีกอันหนึ่งบริเวณตรงนี้วางแคมป์ไฟ ในบริเวณอย่างเงี้ยโป๊ะ นี้ทุบเอ่อทุบออกแบบนี้โอเคสวยงามตรงนี้จะได้เราวกกลับไปทำของเราต่อดีกว่าและอีกหนึ่งอันก็จะมาใช้ในบริเวณแคมป์ไฟตรงนี้แปะไป เปียงสปูดแบบนี้ไม้ขึ้นโต๊ะครับมันเป็นเมืองร้างไงผมก็พอจะนึกภาพออกนิดนึงว่าควรทำยังไงดีแปะนี่ไปตรงนี้หีบแล้วก็หีบตรงนี้แปะโครงสร้างไม้เสริมความมั่นใจไม่เกี่ยวอะไรเลยพูดไปเรื่อยแล้วตอนนี้แปะไป อย่างต่อไปเลยก็คือดินนะดินตอนนี้ต้องการเป็นดินเพื่อเอามาปลูกต้นไม้แล้วก็ bone meal ซึ่งถามว่ามีไหมตอบเลยว่าไม่มีลืมไปหยิบมาโอเคเดี๋ยวเราต้องบินไปที่ฟาร์ม skeleton ของเรานะเพื่อไปเอา bone meal มา แล้วมาถึงแล้ว bone meal โอ้ เยอะจัด มาสักเปียงเปียงเปียงสามแผงแล้วกันไปล่อนยาวถึงบ้านปีกใกล้ๆพังแล้วเดี๋ยวต้องไปซ่อมซึ่งฟาร์มตรงนั้นผมกำลังแก้ไขอยู่นะความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่งั้น ในของโลกนี้นะ โลกนี้มันคนละโลกกับที่ผมเล่นร้อยวันซึ่งฟาร์มไว้ตรงนั้นมันคนละอันกัน ถ้าเป็นของร้อยวันก็จะมีหลายชั้นมากอลังการกว่าอันนี้เยอะซึ่งอันนี้ผมกำลังแก้อยู่ นั่นแหละเอาง่ายคือฟาร์ม เอ็กซ์ พี ยังใช้ไม่ได้นะเลยผมไม่ได้ไปซ่อมของสักทีเดี๋ยวก็ต้องรีบไปแก้ด้วยเพราะของก็ใกล้จะเริ่มพังเต็มทีแล้วมาปลูกต้นไม้กันดีกว่า แล้วก็จะเอามาแค่ไปอย่างประมาณนี้แล้วก็ดินอย่างนี้ เอ่อต้นไม้โอเคปลูกตรงบริเวณนี้ นี้ Q Q F แล้วก็ F โอเคเรียบร้อยข้างบนนี้ and right here โตโตโต โอเค thank you ติดมุมเกินตรงนี้แล้วกันนะ เอ้ยมันไม่ติดมุมนะอันเนี้ยโตได้โอ้ มันไม่โตอ่ะโอ้โหเย็ดเข้เล่นลิ้นอยู่นะเนี่ยเอองั้นตรงนี้อะ โต แล้วไม่โต what do you mean ตรงนี้อะ เออแล้วก็ตรงนี้ โอเค thank you ตรงนี้อีกอันหนึ่ง โอเค แล้วก็ตรง ไม่เอาเยอะเกิน ตรงนี้ดีกว่า อีกต้นหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ต้นสุดท้าย เอาของมาเก็บ เปิ๊บเปิ๊บยัด ใส่ไปให้หมด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับไบโอมของเราเป็นไงโคตรเร็วแค่ดีดนิ้วกึกเดียวเองนะ โอเคเอาเป็นว่านะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเพราะผมกดฟรีไม่เสียตังค์แล้วก็อย่าลืมกดให้ถึง สองหมื่น sub นะ ก็จะมี หนึ่งร้อย วันนะ ผมขอไม่ spoil แล้วกันว่าเป็น หนึ่งร้อย วันอะไร แต่ท่านผู้ชมไม่รู้แน่นอน เอาเป็นว่าคลิปนี้ bye ครับผม เจอกันคลิปหน้า จุ๊บๆ